เวลาร่างกายได้รับเข้าไปเนี่ยร่างกายจะเคยชินว่าคุณต้องกินของหวาน ทางแผนไทยหรือว่าแผนจีนเนี่ยเราจะใช้วิธีการดูแลตัวเองได้ง่าย ๆที่บ้านนะครับงดแป้งขนมปัง เพราะว่าสิ่งที่เป็นแป้งหรือขนมปังเนี่ยเวลาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยร่างกายเขาจะย่อยตัวแป้งเหล่านี้คาร์โบไฮเดรตเหล่านี้เนี่ยมันจะย่อยกลายเป็นน้ำตาลสุดท้ายเนี่ยคุณกินแป้งคุณได้น้ำตาลหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้กระป๋อง บางคนคิดว่าน้ำอัดลมที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่าน้ำผลไม้ที่เป็นกล่องเป็นกระป๋องเนี่ยจะไม่มีน้ำตาล จริงๆเนี่ยตัวของเขามีน้ำตาลเยอะมากนะครับหรือตัวของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยเวลาร่างกายได้รับเข้าไปเนี่ยร่างกายจะเคยชินว่าคุณต้องกินของหวาน ถ้าใครติดความหวานนะครับก็อาจจะใช้ตัวของหล่อฮังกล้วยนะครับคือเราเอาหล่อฮังกล้วยมาเช็ดผลรอบๆเปลือกนะครับทุบพอแตกเอาไปต้มน้ำตัวนี้เนี่ยมันเป็นความหวานจากธรรมชาติร่างกายเนี่ยได้รับเข้าไปเขาจะสามารถเอาน้ำตาลที่ได้จากหล่อฮังกล้วยเนี่ยไปใช้เป็นพลังงานได้ทันทีไม่สะสมนะครับหญ้าหวานก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติ เราควรที่จะออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยต้องให้ได้ สามสิบ นาทีทำไมต้อง สามสิบ นาที เพราะว่า สามสิบ นาทีเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายมีการเผาผลาญจนถึงจุดที่ร่างกายสามารถดึงเอาน้ำตาลเอาไขมันที่สะสมในร่างกายมาใช้เป็นพลังงานได้ทันทีเลยนะสุดท้ายเลยนะครับก็คือการทานผักผลไม้ที่มีรสออกเปรี้ยวเล็กน้อย สมุนไพรที่ออกฤทธิ์เปรี้ยวจะช่วยเรื่องของกัดเสมหะไม่ว่าจะเป็นตัวของน้ำตาลส่วนเกิน ตัวของไขมันที่อุดตันอยู่ ตัวฤทธิ์เปรี้ยวเนี่ยจะช่วยเรื่องของขับเสมหะออกทั้งหมดเลยนะครับ